โครงการศุภโชค ถนนพุทธมณฑลสาย ห้า โครงการใหม่ในซอยวิปัสสนา สิบสอง ทำเลดีที่สุดบนถนนพุทธมณฑลสาย ห้า เข้าซอยมาเพียง สองร้อย เมตรจากถนนใหญ่ค่ะ
วันนี้ทางโครงการจะพามาดูอาคารโฮมออฟฟิศสไตล์โมเดิร์นที่มีหน้ากว้างถึง ห้าจุดสี่ เมตร สูง สาม ชั้น และกำลังจะเปิดตัวขายแล้วค่ะ
ขอบอกเลยว่าเขามีไฮไลท์พิเศษที่ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่ามีห้องนอนสไตล์เพนท์เฮาส์ขนาดใหญ่
วันนี้เราจะพามาชมห้องตัวอย่างของอาคารโฮมออฟฟิศที่ทางโครงการเขาได้จำลองพื้นที่การใช้งานให้เราดูค่ะ
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นของโครงการนี้นะคะ อาคารจะเป็นสไตล์โมเดิร์น เน้นการใช้สีขาวเป็นหลักของอาคาร ตกแต่งด้วยสีเทาและน้ำตาล
เลือกใช้ขอบอลูมิเนียมที่เป็นสีดำค่ะ กุด้วยกระจกแบบตัดแสงและเพิ่มความสบายตาอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ด้วยการทำระแนงสีไม้เพิ่มความลงตัวเหมาะกับเป็นบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ตัวผนังของทั้งโครงการเรายังใช้เป็นอิฐแดงทั้งหมดค่ะ ซึ่งมีความแข็งแรงมาก และสามารถดัดแปลงผนังภายในหรือว่างานต่อเติมได้อย่างไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ในส่วนหลังคา วัสดุเป็นแผ่นเมทัลชีตสีขาว ที่สะท้อนความร้อนได้ดี และบุฉนวน พี ยู หนาถึง สอง นิ้ว เพื่อลดความร้อน ลดเสียง
ไม่ว่าฝนจะตกก็เสียงไม่ดัง เวลากลางวันก็ไม่ร้อนจนอยู่ไม่ไหวแน่นอนค่ะ ด้านหน้าประตูบานเปิดหนึ่งบาน เปิดง่ายและเผื่อที่จะขนของขนาดใหญ่ก็สามารถขยายบานข้างๆได้ค่ะ
พร้อมกระจกด้านหน้าแบบเต็มบานส่งเสริมธุรกิจได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องเจาะหรือว่าติดตั้งกระจกเพิ่มนะคะ แล้วก็มองมาด้านในนะคะ เราก็ยังเห็นสินค้า แล้วก็บริการโดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติมค่ะ ทางด้านหน้านะคะ เรายังสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ
เข้ามาด้านในพื้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ พื้นจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตคุณภาพดีจากคอตโต เพิ่มความหรูหราแถมยังทำความสะอาดได้ง่ายมากๆค่ะ
และความสูงของภายในจากพื้นถึงฝ้านะคะ ก็จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรค่ะ ก็จะทำให้ดูโปร่งสบายตา แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายค่ะ จากการที่เราสังเกตการจัดวางพื้นที่ของโครงการนี้นะคะ เขาก็จะใช้พื้นที่ส่วนด้านหน้าทางด้านนี้นะคะ เป็นส่วนของการต้อนรับนะคะ และทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะประชุมขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ
สำหรับออฟฟิศนะคะที่ใช้พื้นที่แบบ co-working หรือว่าขายของออนไลน์ เราก็จะมีพื้นที่สำหรับการไลฟ์แบบสบายๆเลยค่ะ ด้านนี้นะคะชั้นหนึ่งเราจะมีห้องน้ำหนึ่งห้อง โดยที่สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำทั้งหมดจะมาจากแบรนด์โคเลอร์ค่ะ
ถัดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นโซน pantry ค่ะ ที่เราสามารถทำให้เป็นครัวเบานะคะ เคาน์เตอร์ชาหรือว่ากาแฟนะคะ รวมไปถึงด้านนี้เราก็มาพร้อมกับที่นั่งรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ขนมได้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเรามีห้องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ สามารถเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดชิ้นใหญ่ได้ หรือว่าจะเอาไว้สต็อกอุปกรณ์สินค้าสำหรับธุรกิจของคุณก็ได้ค่ะ
และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นประตูบานใหญ่ของเราซึ่งเป็นกระจกทั้งบานแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้กั้นพื้นที่ระหว่างพื้นที่ภายใน กับพื้นที่ส่วนด้านนอกค่ะ ซึ่งเราก็สามารถต่อเติมขยายพื้นที่ของการทำงานได้ หรือว่าจะต่อเติมเป็นครัวไทยทางด้านนอกก็ได้ค่ะ พื้นที่ส่วนด้านหลังนะคะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ เพิ่มความร่มรื่นและการใกล้ชิดธรรมชาติของผู้อยู่อาศัยค่ะ
บันไดเป็นไม้ลามิเนตสีธรรมชาติให้ความรู้สึก cozy เหมือนกับที่บ้านเดี่ยวส่วนใหญ่เลือกใช้ค่ะ
ตรงชั้นพักบันไดด้านหลังนะคะ เราก็จะมีกระจกนะคะ เปิดเป็นช่องแสงค่ะ ทำให้ช่องบันไดตรงนี้นะคะ ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ทึบมืด เหมือนโครงการทาวน์โฮมทั่วไปค่ะ
พอเดินขึ้นมาถึงชั้นสองจะเป็นพื้นที่นั่งเล่นหลักพื้นที่แบบเปิดโล่งกว้างขวางเลยค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ทางด้านนี้กว้างมากเลยนะคะ สามารถแยกเป็นมุมต่างๆได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือว่าจะใช้เป็นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้พักอยู่อาศัยในช่วงเวลากลางวันระหว่างทำงานค่ะ
ตัววัสดุพื้นนะคะก็จะเป็นเหมือนกับชั้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นกระเบื้องกรานิโตลายหินอ่อนค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะของห้องนั่งเล่นจะเป็นส่วนหน้าของอาคาร เราจะมีกระจกแบบเต็มบานสูงสุดฝ้าแบบนี้เลยค่ะ มีการตกแต่งนะคะแบ่งช่องสไตล์โมเดิร์นค่ะ
นอกจากเราจะได้รับแสงธรรมชาติแบบเต็มๆแล้วนะคะ ก็ยังสร้างความสวยงามให้กับตัวอาคารด้วยค่ะ ด้านข้างถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกค่ะ ที่เชื่อมไปสู่ระเบียงด้านหน้าค่ะ
โดยราวกันตกระเบียงทางโครงการเลือกใช้เป็นกระจกเทมเปอร์ แข็งแรงสวยงาม พร้อมด้วยราวจับกรอบอลูมิเนียมสีดำ สวยงามแล้วก็ปลอดภัยมากๆค่ะ พื้นที่ชั้นสอง นอกจากเป็นพื้นที่นั่งเล่น ส่วนด้านหลังของอาคารถูกกั้นเอาไว้เป็นห้องทำงาน สำหรับท่านเจ้าของกิจการที่ต้องการห้องทำงานแบบส่วนตัว แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะวางเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็อีกหนึ่งมุมเป็นโซฟาเอาไว้พักผ่อนได้เลยค่ะ
และทางด้านนี้นะคะ เราก็ยังมีระเบียงอยู่ทางด้านนอก ให้ได้นั่งสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ รวมไปถึงมีสวนสวยหลังบ้านของเราด้วยค่ะ บนชั้นสองนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำพร้อมกับที่อาบน้ำ เผื่อว่าใครอยากจะใช้ห้องเป็นห้องนอนก็หมดห่วง รวมไปถึงทางโครงการนะคะ ก็ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้อีกอาคารละสองเครื่องค่ะ
วัสดุของบันไดนะคะก็จะเป็นเหมือนกับตรงชั้นหนึ่งเลยค่ะ แต่ที่แตกต่างกันเลยคือความสูงของโถงบันไดที่สูงมากๆ ทำให้ดูโปร่งสวยงาม สามารถติดโคมแชนเดเลียยาวลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ
โดยตัวโคมที่ทางโครงการแถมมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าซื้อบ้านแล้วยังต้องไปหาซื้อโคมไฟมาติดตั้งเองให้ลำบาก
พอเดินขึ้นมาจนสุดบันไดนะคะ เราก็จะเจอกับพื้นที่หน้าห้องตรงนี้ค่ะ จะตกแต่งวางของเพื่อความสวยงาม หรือว่าจะทำเป็นมุมหิ้งพระวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ค่ะ
เพื่อความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆนะคะ เรามีการกั้นประตูให้ตั้งแต่ตรงนี้เลย ก่อนที่จะเดินมาเข้าสู่ห้องเพนท์เฮาส์ที่ทางโครงการบอกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษของอาคารนี้ค่ะ
พอเดินขึ้นมาจนถึงชั้นสามนะคะ จะเห็นได้เลยว่าพื้นเนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าจนมาถึงในห้องค่ะ วัสดุพื้นนะคะเป็นแบบ เอส พี ซี ลายไม้สีธรรมชาติหนา หก มิลลิเมตรค่ะ ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นแล้วก็สบายเท้ามากๆค่ะ
พื้นที่ชั้นสามนะคะ ที่เราบอกว่ามีการจัดพื้นที่แบบห้องเพนท์เฮาส์เพราะว่าเรามีการรวมพื้นที่ชั้นสามทั้งหมดเป็นหนึ่งห้องค่ะ และแบ่งการใช้สอยเป็นสี่ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ หนึ่ง ส่วน Master Bedroom สอง ส่วนพื้นที่ทำงานและพักผ่อน สาม ส่วนห้องน้ำ และ สี่ ส่วนห้องแต่งตัวแบบ Walk-in Closet ค่ะ
โดยพื้นที่แรกฝั่งด้านหน้าอาคารจะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom ค่ะ สามารถวางเตียง King Size ขนาด หก ฟุต และเรายังเหลือพื้นที่รอบๆนะคะ อีกเยอะเลยค่ะ กว้างขวางสะดวกสบายมากๆค่ะ
เมื่อดูจากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยเชื่อมต่อมาถึงห้องแต่งตัวแบบ Walk-in Closet ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าห้องแบบนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในฝันของสาวๆ หลายๆ คนแน่นอนค่ะ
สามารถวางตู้เสื้อผ้าได้แบบจุใจ หมดปัญหาเรื่องไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าค่ะ และในห้องนี้นะคะ ยังสามารถวางโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ได้แบบเต็มมุมเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราพาไปชมมุมต่างๆ ของอาคาร Home Office โครงการศุภโชค พุทธมณฑลสาย ห้า บอกเลยว่าอาคาร Home Office ของโครงการนี้นะคะ นอกจากความสวยงาม ประโยชน์พื้นที่ใช้สอยอย่างครบครันแล้วนะคะ ก็ยังใส่ใจในเรื่องของความแข็งแรงของตัวอาคาร วัสดุที่ใช้ก็ได้มาตรฐาน เรียกได้ว่าเราใส่ใจกันในทุกรายละเอียดเลยค่ะ
โดยสามารถจองและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางติดต่อตามนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจรีบเข้ามาจองกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางโครงการเขามีโปรโมชั่นเปิดตัวอาคารโฮมออฟฟิศโดยจองเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท เลือกรับฟรีระหว่างชุด Home Theater Samsung Smart ที วี โฟร์ เค เจ็ดสิบห้า นิ้ว พร้อมระบบเครื่องเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่าจะเลือกรับระบบรักษาความปลอดภัยทางบ้าน พร้อมทั้งสัญญานิรภัยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีชุดสมาร์ทโฮมระบบเปิดปิดม่านด้วยรีโมท ระบบไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยแอปพลิเคชันในมือถือ รวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียง เปิดไฟ เปลี่ยนสีไฟ เปิดเพลงในห้องเพนท์เฮาส์ได้ด้วยค่ะ